ทำการโหลด
หัวหน้าหัวหน้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือเราอยู่กับช่องบูแอดอาทิตย์กับเพื่อนผมที่คุยอยู่นั่นคือยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะฮะ ส่วนเพื่อนผมที่โรงเรียนนั่นคือคุณธันวา แนะนำตัวหน่อยครับคุณธันวา
สวัสดีครับ ชื่อกิติพงศ์นะครับ ไม่ขอบอกนามสกุลนะครับ ถ้าบอกนามสกุลเดี๋ยวมันจะไม่เป็นความลับครับ ขอบคุณครับแค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บ
คือโอเคเราแหละท่านผู้ชม คนนี้คือเขาคนนี้เนี่ยเหรอครับ
ขุนทวี
นั่นคือคุณหุ่นทวีนะครับ วันนี้มาบ้านผมนะฮะ
อดุล
เอาแล้วจังหวะนี้นะครับ
อดุลเองเอาเองเอาเอง
ไปกันหมดแล้วครับ ออกไปครับกลับมาที่เดิมก่อนครับ
เองเอาก่อน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ทิศนายเอาผู้ชนะเราเอาแทงโก้โอเค
ได้เลยเพื่อน
เอาแล้วครับ จังหวะนี้นะครับ
จังหวะนี้ครับผมกำลังเข้าอยู่นะฮะ คือผมคลิปตอนนี้คือคลิปหลังๆนี้คือผมไม่ค่อยได้ตัดต่อนะครับคือผมอาจจะบอกไว้ก่อนนะคะเพราะว่า เรียกง่ายๆคือ
หยุดคิดยังไง
เรียกง่ายๆคือผมขี้เกียจตัดต่อนะฮะ โอเคเอาล่ะท่านผู้ชมคือ ผมขออภัยที่เสียงผมมันอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะฮะ
จังหวะนี้นะครับเขาไปหยิบปืนนะครับโอ้โห จังหวะนี้
นี่คือแคนของเพื่อนผมนะฮะนะแคน นี่ครับมีคนไทยบ้างไหมท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชม สามารถเข้าแคนผมได้ในแมปวอร์ไทคูนนะครับ
ไม่ต้องเข้าครับ อย่าเข้าครับ อย่าเข้าเลยครับ
โอเคครับ โอเคแหละอาทิตย์
เออ อดุลเอง
ไม่เป็นไร โอเคครับท่านผู้ชมผมขออภัยที่ภาพมันอาจจะแทรกนิดหน่อยนะฮะคือผมขออภัยในการภาพแทรกเมื่อกี้เลยนะฮะคือวันนี้คือผมจะมาเล่นวอร์ไทคูนกับเพื่อน
ผู้ชาย
ชายครับเพื่อนชายครับ
ผู้ชายครับ ไม่ขอบอกชื่อครับ สงวนสิทธิ์ในการบอก
โอเคครับ
อดุล
เราจังหวะนี้นะครับ
อดุล
ความจริงผมก็เต็มนะครับ
โอเค แป๊บนึงนะครับผมขอว่าไงเทสแป๊บนึงนะ
อดุลหัวหน้าบอกเองว่าเองหัวหน้าเคยเล่นแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่วอร์ไทคูน
ก็เคยเล่นสิ ที่อำเภออะ
โอเค อะไรครับท่านผู้ชม คือตอนนี้คือผมจะ
ไปไหนครับ ไปไหนครับ
อะไรผมอะไรคุณทำอะไรครับคุณ อะไรนะ คุณกิตติพงศ์ครับ
กิติธันวาครับ กิติพงศ์
กิตติพงศ์ครับ คือ
อ้วกอะ
ตอนนี้คือผมกำลังจะออกมาขับเฮลิคอปเตอร์อีกครั้งหนึ่ง อาจจะขับ หรือสปอนเซอร์
อ่า ไปสำรวจ
ผมฝึกการขับ
เอา ชัดเลยเหรอ
โอเคครับ คือ ผมฝึกการขับเฮลิคอปเตอร์เป็นเวลา 1,000 ปีนะฮะ
โอ้ฝึกนานมากเลยครับ คุณ
ไป
ตายแล้ว ตายแล้วครับตาย
อันนี้
ตายแล้วครับ
ทำยังไงทำไม่
ครับ เจ้าของท่านผู้ชมเห็นครับ
ก็คือว่ามันแปลกอย่างหนึ่งนะ
เพื่อน
ใช่ครับคือผมลงน้ำตายแบบโง่โคตรโง่เลยครับผมลงน้ำตายแบบโคตรน่าโง่ นะครับ
นะครับถ้าเขาพูดคำหยาบนะครับย่าเขาก็จะรู้นะครับ
มันโดนตบแน่นอนแต่ ต้องดีที่ยากผมอยู่ในห้อง
เสียงไม่เข้า
ไม่รู้น่าจะไม่
ทุกคนเอาบางกัน
ไม่เข้า
โอเคท่านผู้ชม
เลือกปืนดีๆนะครับคุณ
และผมที่ผมใช้นะครับคุณ กิตพงศ์นะครับ ผมไม่บอกชื่อเล่นเขาหรอกนะครับเพราะว่า
ยูโรครับ อนุญาตนะครับใช้ไมค์ก็ดีครับ
โอเคครับคือผมลืมบอกไปคือ
ไม่ให้ใช้ไมค์ครับ
อันนี้ เอ็งจะเก็บรถของเราไปหน้าบ้านเองเพื่อน
เพื่อนเดี๋ยวเราจะขับเฮลิคอปเตอร์พานายไปเที่ยวอ่ะเพื่อน ล่วงน้ำเดินประเด็น
เออเราว่านะเพื่อนเราไปดีกว่าไม่เอา
โอ้ เกียร์แรกที่เกียร์เขาจะ ใครบอก
ไป ไปนะครับ
เขาบินออกไปแล้วครับ
ไป ไป
ตายครับตายแน่ๆอย่าตกนะครับเดี๋ยวผมจะควบคุมให้คุณตกลงมาครับไปดู
โอเคครับคุณ
จังหวะ เฮ้ย landing ดีๆนะเว้ย
เราจะไปกัน
ไม่งั้นมีโอ้
ดีครับเฮ้ย
มาระวังสายตา
โอเช็ดโอเคสวัสดีครับคือ
100 บวก 100 นั่นแหละ
จังหวะนี้นะครับช่องเขาก็ไม่ได้โด่งดังนะครับโด่งดังไม่เท่าช่อง บิ๊กคุง แอดเป็นขีดล่างครับที่ว่าแอดเนี่ยขีดล่างบิ๊กคุงขีดล่างทีวีนะครับไปติดตามกันได้ครับผู้ติดตามเพียง4คนครับเยอะกว่าช่องนี้นะครับ4 3คนนะครับ
โอเคครับคือตอนนี้ผมโดนยิงไล่เลี่ยมานะฮะ สวัสดีครับ
จังหวะตกหลุมรัก อย่าลืม
ใช่ครับคือผมไม่อยากติดลิขสิทธิ์ครับเดี๋ยวผมโดนเรียบร้อย
แล้วทำไมพี่ อีหนู ทำไมพี่ดิ
No บาสเกต
ตื้อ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  เอาละครับจังหวะนี้ครับพี่รู้ว่าเครื่องบินจะร่วงก่อนนะครับ ผมต้องรีบลงจอดด่วนนะฮะ เอ้ยลงจอดดีๆ
เสียงเบานะครับ
โอเคครับงั้นผมขอจบคลิปเป็นเวลาแค่นี้ก่อนนะครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งจบครับอย่าเพิ่งจบครับอย่าเพิ่งจบครับคุณหยุดไว้ก่อนนะครับ หยุดไว้ก่อน
หยุดแล้วมันอัดต่อไม่ได้นะครับ คุณทวีนะฮะ
หยุดแล้วครับ
โอเค
ได้ครับ
นั้นผมอาจจะต้องจบคลิปเป็นเวลาแค่เท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย
คือแต่ละคลิปของเขาเนี่ยไม่ถึง 20 นาทีนะครับ แล้วเขาก็เลิกอัดคลิปมันแสดงถึงความขี้เกียจนะครับ แล้วเวลาเขาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเขาไม่ยอมทำให้เสร็จนะครับ
โอเคครับผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะผมต้องรีบไปตัดต่อด้วยด่วนนะครับ ผมขอจบคลิปเป็นเวลาแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม
อย่าเพิ่งบ๊ายบายครับ
ถ้าใครอยากไป